นายนิกรเดชพลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงว่าสถานการณ์ในเมียนมาล่าสุดดีขึ้นแต่ยังต้องเฝ้าระวังเหตุการณ์โดยตลอดซึ่งขณะนี้สามารถส่งผู้หนีภัยความไม่สงบที่มาอยู่ในฝั่งไทย สามพัน กว่าคนกลับเมียนมาได้แล้วบางส่วนจนถึงขณะนี้มีชาวเมียนมาเหลืออยู่ที่ฝั่งไทยประมาณหกร้อยห้าสิบคน ขณะเดียวกันกองกำลังนเรศวรโดยหน่วยเฉพาะกิจราชมนูเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนสูงสุดการรักษาอธิปไตยของไทยไม่ให้ใช้ดินแดนของไทยดำเนินกิจกรรมต่อต้านซึ่งไทยยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมกับทุกฝ่ายโดยไม่เลือกปฏิบัติ ขณะเดียวกันประเทศไทยพร้อมเป็นตัวกลางในการช่วยเจรจาทุกฝ่ายเพื่อให้มีสันติภาพในเมียนมาโดยเร็วส่วนจะเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อใดนั้นยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนเพราะทางเมียนมาก็ยังไม่ได้ประสานขอมา ย้ำสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างไทยกับเมียนมาแต่เป็นความขัดแย้งภายในเมียนมาเองซึ่งไทยก็มีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะให้ความช่วยเหลือกลุ่มต่างๆทั้งพลเรือนและทหารเมียนมาอย่างไรโดยยึดหลักปฏิบัติสากลและหลักการไม่ส่งกลับไปอยู่ในที่ที่มีภัยอันตราย